สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ รถเยอะจัดไม่มีที่จอดครับ ทางนู้นมันเข้าไม่ได้ ถ้าทางนู้นเข้าได้มีที่จอดอยู่ หินมันเต็มแล้วไง ฮะ เมื่อวานผมล้างรถดู <laughs> ปูนเต็มเลย ไหลไป พี่เหลาทำไรอ่ะ จะแอบสตาร์ทขับไปแล้วเหรอ กลับบ้านเลย โอ้ เดินไปทางไหนได้นี่ โอ้ ใส่แบตแล้วครับพี่เหลา โอ้ ประกอบเสร็จแล้วนะพี่ อันนี้ 100% ยัง 100% แล้วใช่ไหม ฮะ
ช่างบอกว่าแค่เติมน้ำ
อ๋อ
แล้วก็เติมแบตก็สตาร์ทเลย
เติมเลย มันต้องสตาร์ทแล้วเติมอ่ะเนาะ ให้น้ำมันวน ถ้าเราไม่สตาร์ทแล้วน้ำมันไม่วน โอ้ จัด ท่อไอเสียใส่เรียบร้อย โอ้ แค่วันเดียวเองอะเสร็จแล้วอะ โคตรเร็วอะ โอ้โห ไม่อยู่บ้านแค่วันเดียวเสร็จแล้วอะ พี่เหลาใส่แบตเตรียมสตาร์ทแล้วครับ อันนี้ใส่เกียร์แล้วนะพี่ ฮะ เกียร์ก็ใส่แล้วนะพี่เหลา
ใส่แล้ว
อู้ โคตรเร็วอ่ะ เออ เสร็จเร็วใช่ไหมพี่ เนาะ แต่ผมว่าออกไม่ได้หรอกเนี่ย เนาะ ต้องเอาเฮียบอะมาข้างหน้าแล้วก็เอาสลิงอะ ไปกับต้นไม้นั้นแล้วก็ดึง <laughs> ได้ไหมพี่ มีประเจใส่ขั้วแบตไหมเนี่ย จะได้ออกโรงแล้ว น้ำมันมาแล้วเนาะน้ำมัน แยกแล้ว ไม่น่าเชื่อโอ้เสร็จอย่างเร็วอะ
เดี๋ยวมันซักได้
พาไปชม โอ้ มันแฉะไปไม่ได้ ดูฝั่งนี้ โอ้โห โคตรสวยอะ ยังคงความเดิม เติมน้ำตรงนี้ครับ แล้วพวกน้ำมัน power เนาะ น้ำมัน power ถ้าเป็นผมประกอบไม่ถูกหรอกเนี่ย เย่เย่เย่ มันเยอะมาก ได้ไหมพี่ เมื่อวานพี่ก็ช่วยเก็บประกอบใช่ไหม
อืม
นานไหม
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ประมาณถ้าตอนไหนประมาณเสร็จประมาณตอนไหน
บ่ายๆอ่ะ
บาย ตอนรถปูนจมเหรอ
นั่นแหละ
ถูกขั้วไหมพี่ ระวังเด้อ น่าจะติดเนาะ
อืม
รับประกันไหมนี่ ฮะ
ครับ
พี่เรารับประกันไหม
ไม่รู้ว่า ติดอยู่ แต่อาจจะติดยังไง
อีขนาดข้างนอกยังติดเลย
ว่า ไหนข้างนอก เอาไว้นั่นมา มันต้องแยกต้อง
ระวังระวังมัน spark มันโดนขั้วนี่ไง
อืม
ใจเย็นพี่
อย่าแตก
แต่ผมว่าเนี่ยมันจะติดง่ายกว่าข้างนอกอีกเพราะว่าน้ำมันอะไรแล้วก็พอ
อืม
บึ้มบึ้มบึ้ม เพราะมากเงียบกริบนิ่ง
โอ้เครื่องยนต์ทำงานเงียบมากเลยครับ
ทำไมมันนิ่มอย่างนี้
เงียบกริบเลยครับ
เงียบกริบปานยังไม่ได้ติดเครื่อง
ไม่แน่นะออกได้นะนี่พี่พุ่ง ไปเลย
เว้ยรถมันแรงกว่าเดิมเว้ย
เครื่องมันแรงใช่ไหมครับ
เอาเคนเกี่ยวดึงอะ เกี่ยวต้นไม้ดึงเลย
นี่100%แล้วเนาะครับ
ยังรอติดเครื่องก่อน รอก็เหลือ มันจะเจอ ที่ละนิดที่ละหน่อยมันจะเจอ
ก็ไปแบกน้ำ
กี่ น้ำกี่ถัง3 ถังน่าจะพอไหมครับ
น่าจะพอ น้ำมันก็ไม่มี
ดูดไปหมดแล้ว สวยเลยครับ น้ำมันดูดไปล้างหมด ถือพี่เราขโมยหมด
ได้ล้างใหม่ เหยียบจนเลอะเทอะหมดแล้ว
99% ครับ ตอนนี้ อีกหน่อยก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว
วันนี้วันทำงานก็วิ่งได้แล้ว สุดจัด ไม่ต้องลองใช้ได้เลย
อ๋อเขาทำงานพรุ่งนี้เหรอ เอาไปยกเหล็ก หรือเปล่า
เดี๋ยวจะไป พาไปกระสัง
วันนี้นะครับ
ไปดูไอ้ส้มลายอ่ะ
เป็นไรครับ
ไดสตาร์ท
จะไปถอดเหรอ เริ่มงองแงแล้วเจ้าส้มลาย ตั้งแต่สายแตกก็เริ่มงองแง
อยากกลับบ้านเลย
อิจฉาพี่ใหญ่เอ้ยน้องได้จอด อิจฉาดิ เจ้ายักษ์เขียวได้จอด <laughs>
อยากกลับบ้านแล้ว
ทำงานนานเกินเนาะ
มาแล้ว
ใช่ไหมไม่ใช่รถตู้เหรอ
นี่ รถตู้
น่าจะรถตู้นะครับผมว่า
รถดินอ่ะอ๋อรถตู้คันนั้นน่ะนะ
ครับ
ส่งโรงงานไง
น่าจะรู้ มาแล้วครับความหวังของประเทศ
ไหนไม่เจอ
ระวังนะพี่ เดี๋ยวมันไหลปุ๊บลงมาทำไงเนี่ย <laughs> วิ่งตามไม่ทันนะ
เอาไปเช็ค
ฝั่งนี้ไม่ใช่หรอพี่
นี้ก็ได้
อ๋อ
เอ้ยมานะเอ้ยอยู่ฝั่งนี้
อยู่ทางนี้
ฝั่งนี้
ขวานี่
<laughs>
ไปฝั่งนู้นก็เจอกองอากาศอ่ะ
เทใส่กล่องเลยพี่
โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมตอนติดเครื่องกันครับ ว่ามันจะ แรงขนาดไหน เบิ้ลตัดสับระเบิดครับ